เอาขอชี้แจงกับพี่น้องแน่จักหน้อยนะครับอาเจพี่น้องบอกสิว่าเอาคือเตยล่าสันแท้นะครับ ก็คือนะครับผมคณะ กรรมการนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเฮาทุกท่านก็คงสิกลับบ้านไปพักผ่อนกันเบิดแล้วนะครับก็สิยังแต่พี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจพี่ๆทหารนะครับ ที่ดูแลความสงบนะครับ เพิ่นกาได้เขามาบอกให้หมอลำเศร้าตั้งแต่ตี 5นะครับแต่ว่านกพงศกรก็ได้ขอนะครับ ได้ขอแล้วก็ได้ตัวพี่ๆตำรวจนั่นละนะครับ ว่าเดี๋ยวผมขอเคลียร์กรรมการก่อนเพราะว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งจบเรื่องเนาะครับเนาะเพราะว่าได้จ้างมาแล้วนะครับ ก็เลยได้บอกพี่ๆไปตามนั่นนะครับ ผมแต่จริง ๆแล้วนะครับ หมอลำบ่ทันเลิกนกก็บ่อยากให้คณะกรรมการไปนอน บ่อยากให้พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ ต้องกลับแบบนี้นะครับ อยากให้เคลียร์กันดีๆว่า ตกลงแล้วตารางงานเฮาเลิกจากโมงกันแท้นะครับ เลิกตี 4เลิกตี 5เลิก6โมงเช้านะครับ เพราะว่าใบสัญญาจ้างของนกคือ6โมงเช้าและนกก็ตื้มเวลาให้พี่น้องบางบ้านก็7โมงนะครับ นกก็เลยประท่านอยากเลิก เพราะว่าได้มาหาพี่หาน้องคิดฮอดคิดถึงแล้ว พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหนาเวทีได้นั่งถาเบิงแล้ว ก็อยากเบิงเหลืองเบิงเล่าวแมนบ่ครับอีแม่ ครับก็อยากเบิงเนาะสอสิได้มาหากันจ้าง350,000ก็สิได้มาพอกันบ่แม่นว่าผู้ใดสิมาบอกเลิกก็ได้นะครับมิฉะนั้นคือคณะกรรมการไม่ควรกลับไปนอน เจ้าหน้าที่กับบ่ทันได้ควรที่จะกลับต้องตกลงกันสะกอนอันนี้คือนะครับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรสิบ่รับภาระจากหมู่บ้านใดทั้งนั้น เพื่อที่มาบอกเลิก ก่อนเวลากับพี่กับน้องนะครับ ทุกๆเวทีทุกๆสถานที่เจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการผู้ว่าจ้าง ต้องเป็นคนประกาศเลิกโดยตนเองครับ ถ้าเห็นดีขอเสียงปรบมือนะครับ อันนี้คือนกอธิบายอย่างชี้แจงครับบันนี้เลยสิเตล่าทรงถ่ายพี่น้องปกติแล้ว เราเต้ยลา1ชั่วโมงเต็มครับ แต่เห็นใจทางคณะเจ้าภาพ เห็นใจทางคณะเจ้าหน้าที่บ่อยากให้มีเหตุการณ์สงบ ก็เลยขออนุญาตเต้ยลาให้พี่ให้น้อง ตามกำลังสมควรของพี่น้องด้านหน้าเวทีมวลเซินกับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับ
เริ่มต้นความมวลความซื่นพี่น้องกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตครับในนามออดบุญชรินครับ
กุหลาบแดง กำลัง บานที่อาย ส่ง มอบให้แม่ชมยงดำรงความรักไว้ อย่าไล่ หลังปัญหาเชา ม พี่ขอฝากให้เจ้าพี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมืองบัดย้ำไกล เบิดอะไร ให้นางหวนส่งคืนอย่ารอ สาม14 กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นอายุมายามคุณเหงา ป่าไปกระซิบหัวใจเบาเบา เมื่อยามคุณเศร้า มันคงผ่อนคลาย ใกล้วันที่14 กุมภาพันธ์ให้นางจำน้องเจอชายที่ถือดอกไม้มาให้เสียยังคิดบางต่างละเฮานั่งคุยกันเคยเอาหัวหนุนตักละผักพึ่งขิงรากนางจำได้หรือว่าลืมละนอสาธุเด้อคือพอวันนั้นในใครหัวใจพี่มอบแก่นางกุหลาบสีแดงวันละวาเลยได้ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายทั้งเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมไม่ได้สิโลดไม่ได้สิพ้นละช่องจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านละเฮือสารบ้านเก่าขันเห็นหน้าเจ้าคืนเยาอย่ารอให้ขึ้นพ่อละก็ละส่งเดินนางให้ขึ้นพ่อละก็ละส่งเดินนางกันละจะมังเมื่อใช่ให้ส่งคืนเดินน้องให้ส่งคืนเดินนางน้อง ส่งมอบความสุขต่อครับพระเอกหนุ่มน้องโอ๊ตฉลองชัยน้องแพรวธิดา
โอ้ยฝุ่นเขาดัง ตุ้มเปอตุ้มเปิงเสียงกองเซิงดังมาวอนวอนคืนนี้เขาคงลั่นก่อนฉลองที่นอนที่เจ้าปู รอ
น้องยอมแต่งงานก็เพราะต้องการแทนบุญแม่พอ ผู้ชายที่มารวมหอ เขาบ่มีทางได้ใจ
จังใดจังใดก็แปลว่าอายเป็นคนผิดหวัง หมดสิทธิ์ได้เดินร่วมทาง ขอกอดสั่งเป็นครั้งสุดท้าย
กอดให้เต็มที่จนเอ็นอิงซิงละดาพี่ชาย เวลาเหลืออีก